สวัสดีครับ วันนี้พาชมบ้านพี่เปา ตั้งแต่มาอยู่ได้สองเดือน นี่ครับ มีรอยร้าว แต่ว่าวันนี้ช่างมาทำให้ เขามาเลาะเลาะปูนออก เพื่อที่จะปิดปูนอีกที แต่ไม่รู้เขาทำยังไง เขาบอกว่าเขาจะมาตกแต่ง เขามาเลาะรอยร้าวออก เพราะมันเป็นแค่เส้นๆนะคะ เขาก็มาเลาะออก แล้วก็มีอีกที่อีกตรงนี้ เมื่อเช้าเขามาทำให้ เนื่องจากว่าถังน้ำมันหนัก แล้วมันทรุด มันก็เป็นรอยร้าว เนี่ยค่ะ รอยร้าวแบบอย่างเงี้ยค่ะ แบบอย่างเงี้ย รอยร้าว อันนี้เขาก็เอาเครื่องมาเจาะมาเซาะให้แล้วนะคะ เศษปูนเต็มเลย เขาจะมาตกแต่งให้ มันไม่ได้ร้าวใหญ่ขนาดนี้นะคะ นี่เขาเอาเครื่องมาเจาะให้แล้ว แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมาทำให้นะคะ เกิดจากเนี่ยค่ะ มันเริ่มเอียงละ เอียงลงทางขวาทางนี้ละ นี่ค่ะ อันนี้ปิดจากสนิทก็เริ่มแตกขึ้นมาแล้ว เพราะว่าปูน เพราะว่าน้ำมันหนักเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มันเริ่มทรุด เพราะว่า เห็นไหมคะ ตรงเส้นขาวๆนะคะ มันเริ่มทรุดแล้ว แต่ก่อนนี้ปูนอยู่ตรงเห็นไหมคะ ตรงเส้นขาวๆ ตรงปูนขาวๆ มันทรุดลงละ ทรุดลงเป็นแผ่นเลย ตรงนี้ก็เป็น นี่ค่ะ ตรงเส้นเนี่ยค่ะ จากนี้ทรุดลงมาตรงนี้แล้ว ก็คือเสร็จครับสุลา <laughs> หยอกเด็ก นะฮะ ทรุดลงมา นี่ฮะ เดี๋ยวต้องเอาแท้งน้ำออก แล้วก็ไปตั้งไว้ข้างนอก แล้วก็จะทำเทปูนปิดตรงนี้ นี่ค่ะ เริ่มเซาะเป็นรูแล้ว เริ่มเซาะ เซาะเป็นโพรง กลัวมีงูเข้าไป ไม่รู้มีงูหรือเปล่าค่ะ แต่ตะขาบไปยังไม่มี เนี่ย เริ่มเอียงละ อยากให้เขารีบมาแก้ไข ตอนแรกก็บอกแล้วว่าให้ไปตั้งก็ไม่ ไม่เชื่อ ทรุดเลย เป็นไงคะ ไม่เป็นไรค่ะ ต้องมีทางออก นี่ค่ะ ก็เซาะ เซาะจนหินออกมา โกโก้ เซาะจนหินออกมา เซาะเป็นร่อง เดี๋ยวก็ทำปิดทั้งหมด เนี่ย ทำปิดทั้งหมด มีรอยร้าวแค่สองที่เนี่ยค่ะ แล้วก็ทำปิดทั้งหมด ด้านข้าง ปิดทั้งหมดเลยนี่ค่ะ <laughs> เดือนหนึ่งผ่านไปหญ้ายังรกเลย แล้วก็จะทำตรงหน้าบ้านด้วย เพราะว่ามันมีแต่ตุ่ม มีแต่ดิน กวาดพื้นทุกวันจนเหนื่อย เพราะอะไร เพราะเหยียบดินลงมานี่ เนี่ยค่ะ ก็จะทำตั้งแต่ตรงนี้ ยาวไปถึงตรงนู้นค่ะ ตรงเสาไฟฟ้านะคะ เนี่ย ทำหน้านี้หมดเลย ยาวไป เพื่อให้ออกมาเหมือนบ้านตาหาตรงนั้นนะคะ ให้ยาวไปจนติดถนนนะคะ แล้วก็เวลาขายของก็คืออย่างที่บอกก็ต้องปิดประตูนี้ ปิดประตูลงรถนี้ เพื่อเปิดประตูนี้ มันก็เลยต้องทำลาดปูนตรงนี้นะคะ ไปถึงเสาไฟฟ้า เนี่ยค่ะ จนถึงปิดถนนนะคะ ตอนนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ เหมือนเดิม เพราะยังไม่กล้าขายของ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ